ทุกคนรู้ไหมครับมันเห็นอะไร มันเห็นไม้ขนไก่ มันนึกว่าไก่ มันสิเอาแม่เบิ้งแม่แม่มันหาทุกวิถีทาง ดูดูดูมันเห็นไม้ขนไก่อีสวยก็สิเอา มันไม่ใช่ไก่นะลูก มันไม่ใช่ไก่
สวยว่ามันเป็นไก่นี่ ที่เอาไก่เข้ามาในเฮือนป้าถูกคือกล้าบุกรุกฮอดถิ่นสวยว่ะ
นี่มันคือไม้ขนไก่ลูกไม่ใช่ไก่ นี่เหนียวเหนียวมีกิ่ง โอ้ยนี่ด้านด้านด้านได้แล้วแม่ แม่มันมาขยำได้แท้แม่มันขยำได้แท้แม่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 มันนึกว่าไก่จริงๆนะแม่นะ แม่มันนึกว่าไก่จริงๆ หายไปแล้ว หายไปแล้วแม่แม่แม่มันมุดของไตเหรอแม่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 มันนึกว่าไก่จริงๆนะแม่ แม่มันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้วมันนึกว่าไก่จริงๆนะแม่ไปเอาแม่แม่เร็วๆเจ้าน่ะเร็วๆน้ำมันน่ะเป็นหยัง มันมุดแล้วแม่มันมุดตายแล้วตายแล้ว ไก่
เอามาคืน
ไก่ไก่ไก่ เอาคืนเอาคืนเอาคืนแล้วเขาเฮียนแล้วแม่แม่ไปแม่ไปถือไม้ตามถือไม้ตามมันกัดไก่กัดไก่
ไก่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  ไก่ไก่ มันเป็นไก่มันกล้าบุกถิ่นสากนะ มัน
เป็นถิ่นสากนะยายอย่าตีอย่าใส่ความรุนแรง
ห้ามมีการรุนแรงในบ้านเด้
เดี๋ยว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 มาคนเดียวเดี๋ยวก็อยากได้ มันแย่งกัน ไก่ไก่ไก่ ตายแล้วบัดนี้เอ้ย ดักหน้าดักหลังเลยบัดนี้ ดักหน้าดักหลัง โอ้ไก่อะเด็กๆเขาจะเอาไก่นะทุกคนเขานึกว่าตัวนี้ที่ยายถือเป็นไก่นะฮะแล้วเดี๋ยวดูข้าวเหนียวก็จะเอา
สากสิเอาน่ะ
อุ้ยอีสากมันจริงจังมากเลยแม่กับการเอาไก่แม่แม่ดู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 ทุกคนทุกคนดูนี่นะฮะได้โอ้วโอ้วบักข้าวเหนียวมันเอาขึ้นสูงขึ้นสูงไก่ขึ้นสูงไก่ขึ้นสูงเออเอาสูงสูงเหนียวเหนียวเหนียว <laughs> ฮะ เออนั่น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 เบิ้งเบิ้งดูดูเขาพยายามที่จะปีนขึ้นไป นี่นี่ไก่ดิ้นไก่ดิ้นไก่ดิ้นโอ้เหนียวยิงสองขาได้เหนียวจะเอาไก่เหนียวต้องเป็นผู้พิชิตไก่โพดเนาะมันเนาะ เอาได้เหรอ เอาได้เหรออุ้ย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 อู้มันโดดขึ้นเก้าอี้ เบิ้งเบิ้งเบิ้งแม่แม่มันหมุนทุกวิถีทางเลย แม่งไม่ขนไก่กับบ่ยอมแม่ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดูเหนียวต้องการจะเอาไก่
สากกะสิเอาได้ยาย
เหนียวพยายามที่จะเอาไก่ตัวนี้ลงมา มันมาหยามข้าวเหนียวถึงถิ่น เหนียวจะไม่มีวันให้อภัย
A few moments later.
นี่นี่นี่แม่ถือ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 เออแม่ถือ นี่โอ้ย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 ถืกลูกเออถืกลูกเออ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 ถืกลุ่มถืกลุ่มควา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 มบักเหนียวความความความ โอ้ย ตาย มันลุมยาย มันลุมยาย โอ้ย ตาย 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 ไอ้แขวนได้ แขวนได้ แขวนได้ เอา ตาย ตาย แขวนแล้ว แขวนแล้ว
เอาลงมา เอาลงมาเดี๋ยวนี้ เอาลงมา เดี๋ยวหาว่าสากบ่เตือน มึงลงมาเดี๋ยวนี้ ไก่ มึงลงมาเดี๋ยวนี้ มึงลงมาเดี๋ยวนี้ ลงมา มึงลงมา ใกล้ปากกูแล้ว ใกล้ปากกูแล้ว มึงลงมา มึงลงมา
บักข้าวเหนียวปีนแม่ แม่ บักข้าวเหนียวปีนหลังๆ บักข้าวเหนียวปีนหลังๆ บักข้าวเหนียวปีนหลังๆ
ลงมา ลงมา มึงลงมา มึงลงมา มึงอย่าคิดว่ามึงเก่ง มึงอย่าคิดว่ามึงเก่ง
อุ้ย ขนไก่มันก็บ่ยอม เจ๊ของเจ้าซื้อมาบ่
นี่ นี่ ไก่ มึงเอา มึง
นี่ แม่ของเจ้าซื้อมาบ่
นี่ นี่ เอา ฮอด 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 ฮอด
ฮอดบ่เบิ่ง โอ้ย อีสากมันพยายามมากเลยอ่ะ
ตาย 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 ตาย